รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับดิจิทัลธุรกิจไทยไปทั่วโลกยังคงเป็นคอนเซ็ปต์ของรายการเราอยู่ครับเพราะเรารู้ว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจดั้งเดิมหรือคนรุ่นใหม่ๆที่ขึ้นมาเนี่ยต้องอาศัยแนวความคิดดิจิทัลและ pattern และแพลตฟอร์มหรือว่าโครงข่ายในการทำให้ธุรกิจนั้นไปต่อนะครับสตาร์ทอัพเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรานั้นตามกันอยู่ตลอดเวลานะครับและเรื่องของสตาร์ทอัพที่เกี่ยวกับการศึกษาอันนี้น่าสนใจมากเรายังค้นพบโมเดลใหม่ที่เกิดขึ้นด้วยสำหรับสตาร์ทอัพหนุ่มคนนี้นั่นเองครับ
เราเป็นแอปติวออนไลน์
อ่า
แต่ว่าเราจะไม่ติวออนไลน์แบบ traditional sense ที่คนอาจจะคิดกันนะครับที่แบบนั่งติวกันเป็นชั่วโมง
อ่า ครับ
2 ชั่วโมงครับของเราเป็นติวแบบย่อย
อ๋อฮะ
คือเด็กเนี่ยถ้าเกิดว่าทำการบ้านอยู่แล้วเจอข้อไหนที่เขาสงสัยใช่ไหมครับทำไม่ได้เนี่ย
เออ ฮะฮะ
แล้ว text ไปหาเพื่อนเพื่อนก็ไม่ตอบ
เออ
ถามพ่อแม่พ่อแม่ก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ
ก็ไม่รู้อีกอ๋อ
ก็สามารถใช้แอปเราได้
เหรอ
ง่ายๆเลยครับคือเอาแอปเราถ่ายรูปส่งเข้ามาในระบบ
อ๋อ อ่าฮะ
ภายในประมาณ 3-5 นาทีเนี่ยเราจะจับ match กับติวเตอร์ให้
อ่าฮะ
part หนึ่งก็คือเป็น solution
อ่า
แต่ว่าข้อสำคัญจริงๆนะครับคือการสอนให้เด็กเข้าใจ
ครับ คือการสอน การเกิดขึ้นของ Snapask เนี่ยนะครับมีชื่อ Thailand ห้อยท้ายแสดงว่าเป็นโมเดลจากต่างประเทศหรือว่าเราคิดขึ้นมาเองครับ
ครับ ครับผมจริงๆ ผมไม่ take credit แล้วกันนะครับ
อ่าฮะ
คอนเซปต์เนี่ยเป็น
ครับ
founder เป็นคนคิดนะครับเป็นชื่อ
อ่าฮะ อ๋อ
Timothy อยู่
อ๋อฮ่องกง
เป็นคนฮ่องกง ครับ ครับผม
ครับอันนั้นคือคอนเซปต์จากทางด้านต่างประเทศมา
ใช่ครับ
อ๋อครับฮะแล้วคิดยังไงครับถึงได้เอา Snapask เนี่ยเข้ามาในประเทศไทย
ก็ตอนนั้นเนี่ยผมร่วมทุนVC Fund ออกจากอินโดนีเซียครับชื่อ Kejora Fund
อ่า ครับอืม อ๋อ
แล้วพอดีเนี่ยเขามี portfolio project เยอะพอสมควรเลยแล้วผมพอดีไปเห็นไอ้ตัวนี้ขึ้นมา Snapask แล้วตอนนั้นเนี่ยโห
อ่าฮะ ครับ
user เขากำลังบูมเลยนะครับตอนนั้นน่ามีสักแสนคนได้ครับในฮ่องกง
ครับ อืม ในฮ่องกงใช่ไหมฮะอ๋อครับฮะจนปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับผม ครับ
Snapask เนี่ยมีอยู่ในกี่ประเทศ
เอาเป็นแค่ในเมืองไทยนะครับดาวน์โหลดน่าจะเกือบถึง
ไอ้
2 ล้านแล้วครับ
ณขณะนี้เหรอครับ
ครับผม
คนไทยนี่ใช้ Snapask เยอะขนาดนี้เลยใช่ไหมฮะเกือบ2
ใช่ครับใช่ครับ
ล้านคนแล้วโอ้
ใช่ครับนี่ผมก็ตกใจเหมือนกัน
จริงไหมคุณลิชชี่คิดว่าจะมีคนโหลดถึง2 ล้านไหม
ครับ โอ้โหไม่มีทางเลยครับไม่มีทางเลยครับ
เหรอเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรตอนแรกถ้าคิดว่ามันไม่น่าถึงอย่างนี้
ถ้า คือ ตอนแรกเนี่ยถ้าถามทีมงานผมทุกคนเนี่ยครับทีมเราก็เป็นแค่ทีมเล็กๆเนี่ยครับประมาณสัก6คนได้
ครับอืม อ่า อ๋อ
ตอนนั้นนี่เราหวังว่าถึงแสนคนนี้เราก็happy มากแล้วครับ
อ่าฮะครับ
แต่พอดีว่าตอนนั้นเนี่ยเรา เริ่มมีเด็กเริ่มแชร์เริ่มมีพูดคุยกันเนี่ยแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราไปเช็ค
ครับ อ่าฮะ
Facebook อะครับเรามีเด็กคนหนึ่งแชร์
อ๋อ อ่า
ตอนนั้นน่าจะแชร์มัน700,000กว่าครับ
700,000กว่าเลยนะ
ใช่ครับ
คนที่เขาไปใช้และโหลดกันเยอะๆเนี่ยเขาคงชอบในโมเดลของเจ้า
ครับ
Snapask
ครับผม
มันทำงานยังไงครับ
ครับผมโมเดลง่ายๆเลยครับคือเราเป็นแอปติวออนไลน์
อ่า
แต่ว่าเราจะไม่ติวออนไลน์แบบ traditional sense ที่คนอาจจะคิดกันนะครับที่แบบนั่งติวกันเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงครับของเราเป็นติวแบบย่อย
อ่า ครับ อ๋อฮะ ติวย่อย
ครับ
อ๋อความหมายคือไงครับติวย่อย
ครับผม ติวแบบย่อยเนี่ยครับคือสำหรับเด็ก modern แล้วกันนะครับเด็ก2000 2020 ก็คือ
ๆอ่าฮะ ครับ อ่า Gen Z เนี่ยอ่ะ
Gen Z ครับ Gen Z ใช่ครับ
<laughs> เนี่ยนะอืม
คือเด็กเนี่ยถ้าเกิดว่าทำการบ้านอยู่แล้วเจอข้อไหนที่เขาสงสัยใช่ไหมครับทำไม่ได้เนี่ย
เออ อ่าฮะ
แล้วเท็กซ์ไปหาเพื่อนเพื่อนก็ไม่ตอบ
เออ
ถามพ่อแม่พ่อแม่ก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ
ก็ไม่รู้อีกอ๋อ
ก็สามารถใช้แอปเราได้
เหรอ
ง่ายๆเลยครับคือเอาแอปเราถ่ายรูป
อ๋อ อือฮึ
ข้อไหนก็ได้ที่เรากำลังทำอยู่ใช่ไหมครับ
ครับอืม
ส่งเข้ามาในระบบ
อ่าฮะ
ภายในประมาณ 3-5 นาทีเนี่ยเราจะจับ
อ่าฮะ
match กับติวเตอร์ให้
อ๋อนี่คือการทำงานของ
ครับ
Snapask เป็นอย่างนี้แสดงว่าเด็กคนนั้นถ้าเจอข้อไหนทำไม่ได้หรือไม่เข้าใจ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ถามใครก็ไม่มีใครตอบให้คำตอบได้หรือสอนได้
ครับผม ครับผมสอนได้ครับสอนได้ครับ
ที่นี่ สอนได้ใช่ไหมอ๋อแสดงว่า
keyword ฮะใช่
keyword คือสอนแต่เราไม่ได้ให้
ครับ
solution หรือว่าคำตอบ
คือ part หนึ่งก็คือเป็น solution
อ่า
แต่ว่าข้อสำคัญจริงๆนะครับคือการสอนให้เด็กเข้าใจ
ครับ คือการสอน
ครับ
อ๋อสมมติผมไปติดข้อหนึ่งเรื่อง sin cos tan อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
ทำไม่ได้เลย
ครับ
ปั๊บไปที่ Snapask แล้วเดี๋ยวจะมีติวเตอร์นั้นมาสอนข้อนี้ให้ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่เพราะพ่อแม่หลายคน้อาจจะถามว่าเออเด็กเขาไม่ถ่ายรูปแล้วไปเอาคำตอบไปโกง
โอ อ่า อ่าเออนั่นสิ
ข้อสอบโกงการบ้านเนี่ยครับ
นั่นสิครับ
ผมจะบอกแบบนี้ครับถ้าเด็กเขาอยากได้แค่คำตอบเนี่ยเขาไปใช้
อ่า อ่า
Google Search ครับ
อ่าใช่
เพราะ Google Search นี่มันหาคำตอบได้อยู่แล้ว
ถูกต้องอ๋ออ๋อ
แต่ถ้าเขามาหาเราเนี่ยเพราะเขาต้องการความช่วยเหลือการสอนจริงๆครับ
อ๋อ ก็คือวิธีที่ทำยังไงจะแก้ปัญหาโจทย์ข้อนั้นได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
มองในฝั่งของครูติวเตอร์ก็ต้องมีเป็นจำนวนมากถูกไหมครับ
ครับ โอ้ครับผม
เลอ
ครับผม
ในขณะเดียวกันผู้ใช้ก็ประมาณเกือบ2 ล้านแล้ว
ครับ
โอ้โหแล้วมันจะ match กันได้ไงครับเนี่ยเรื่องนี้น่าสนใจ
ครับ ครับแต่ว่าผมจะไม่โมว่าเราเป็น 2ล้านนะครับคือถ้าแอปไหนมาบอกว่าเออเนี่ยฉันมี
อืม อ่า
user 2 ล้านเนี่ยมันไม่จริงครับคือ
ล้านเลยไงอ่า
มันก็เป็น season เนี่ยครับก็ออกจากสั่ง2ล้านคนเนี่ยเราก็จะมี
อ๋อถูก ถูก
monthly active user
ใช่อืม
data ที่เราจะพูดกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับอืม
ปกติช่วงเวลา peak แล้วเนี่ยเราจะมีเด็กใช้ประมาณ
อ่า
300,000ถึง400,000 คนช่วงใกล้สอบนะครับ
ใกล้สอบอ่า
เด็กก็จะติวกันเยอะช่วงนั้นเนี่ยติวเตอร์เราก็จะ
อ่าฮะ
peak เหมือนกัน
ครับอืม
ก็จะมีประมาณ เกือบหมื่นคนได้นะครับที่
โอ
login เข้ามาช่วยตอบคำถามเรา
้ ครับฮะเพราะฉะนั้นด้วยโมเดลก็จะช่วย
ช่วยสอนเด็ก
match ตรงนี้และตอบโจทย์ให้
ครับผม
ค่าบริการแพงไหมครับเนี่ย
ณปัจจุบันเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเราจะขอให้เด็กช่วย
ครับ
refer ก่อน
อ่า
ถ้าเกิดว่าเด็กช่วย refer เนี่ยเราจะให้ใช้ลองใช้แอปเราฟรี
ครับ ครับอืมฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะถามเพิ่มใช่ไหมครับเราจะคิดข้อละ20
อ่าฮะ
บาทครับ
โอ้ครับอ่าฮะ
ครับ แต่ว่า แพ็กเกจที่ popular ที่สุดเนี่ยนะครับเด็กก็จะซื้อเป็นรายเดือนไปเลย
คืออะไรครับ เป็นรายเดือนเลย
ครับผม
อ๋อเพราะฉะนั้นแรกๆก็เหมือนกับอ่ะลองเล่นดูก่อน
ใช่ลองเล่นดูก่อน
ลองเล่นดูก่อนเพราะฉะนั้นถ้าอ้างถึงกล่าวถึงก็ฟรีก่อน
ครับ ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยซื้อกันว่าไป
ครับผม
โมเดลที่ Snapask มาถึงปัจจุบันนี้แสดงว่าแก้ pain point หรือแก้ปัญหาของเด็กเนี่ยได้สมบูรณ์แบบเลยใช่ไหม
ครับผมผมจะไม่พูดว่าสมบูรณ์แบบนะครับผมคิดว่าเราเป็น solution ที่ดีในการแก้ปัญหานี้
อ่า ครับ
นะครับที่เด็กเนี่ยไม่มีใครที่สามารถช่วยเขาเรียนรู้ได้จริงๆนะครับ
ถูกต้องแล้วด้วยความขนาดสเกลมันใหญ่ขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็จำเป็นจะต้องมี funding เกิดขึ้น
ครับผม
ตอนนี้แผนในการระดมทุนหรือ funding ของเราเป็นยังไง
ครับผมในมุมมองของเมืองไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
ในเมืองไทยเนี่ย funding เราโอเคแล้ว เพราะว่าเราเป็น subsidiary เนี่ยเรามี P&L ของตัวเองเนี่ยครับคือเราก็ operate individually เลย
ครับ
แต่ว่า as a group เนี่ยนะครับบริษัททั้งหมดเนี่ยครับเราจะเริ่ม
อ่า อ่าฮะ
raise Series C กับ Series D
ครับ
ภายในปีหน้าแล้วก็ปีถัดๆไปอะครับ
อ่าฮะเพราะถ้าหากว่าเป็นในแง่กลุ่มองค์กรหรือว่าเป็นของบริษัทเราก็จะไปตามแผนในการระดมทุนขั้น
ครับผม
C ขั้น D ต่อ
ครับผม
นะครับ
plan ของเราเนี่ยครับคือเราจะ
อ่าฮะ
expand ตอนนี้เราอยู่ทั้งหมด 10 ประเทศนะครับ
10 ประเทศ
ครับผมอยู่ในทั่วเอเชียเลยครับแต่ว่าเราก็อยากที่จะ
ครับ
expand ไปทั้งยุโรปทั้งอเมริกาด้วยครับ
เท่าที่วงเงินก็จัดให้200ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็
ครับ
raise ไปแล้ว 50-60 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับผม ครับ
นะครับไอการที่จะไปถึงต่างประเทศอย่างเมื่อกี้ที่คุณริชชี่บอกเนี่ยไปยุโรปไปด้วยเนี่ยหมายถึงกลุ่มผู้ใช้เนี่ยเป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศนั้นๆหรือว่าเป็นคนที่ตรงนั้นเลย
ครับ อ๋อเป็น local เลยครับคือเราจะไป localize app ที่นั่นเลยครับ
เป็น local เลยเหรอ โอ
ครับผม้
ครับมาฮะมาถึงจุดนี้คุณริชชี่ว่าเรามาเร็ว กว่าที่คาดไหม
เร็วกว่าที่คาดครับแต่ว่าคือในใจเราก็ต้องอยากให้ได้เร็วกว่านี้
อ่าฮะ <laughs> ครับ
เป็นคนใจร้อนอยู่แล้ว
ครับเอาละถ้าสมมติได้ตามเป้าระดมทุนได้มาต่อเนี่ยนะครับ
ครับ
คุณริชชี่มองว่าต่อไป Snapask เนี่ยมันจะขึ้นไปถึงจุดไหนในระดับ global
ครับผมในระดับ global เนี่ยผมเชื่อว่า edtech scene เนี่ยมันยังมีอะไรที่
ครับ
ยังขาดอยู่เยอะพอสมควร ผมเชื่อว่าถ้าเราเป็นสามารถเป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งของภาพรวมของ edtech ได้เนี่ย
ครับ
จะดีมากครับ
อืม
ผมอาจจะอธิบายหน่อยแล้วกัน
อ่าฮะได้
ภาพรวมของ edtech เนี่ยคือผมเชื่อว่า
คือ
เทคโนโลยีกับการศึกษาเนี่ย
ครับ
มันยังไม่ go hand in hand นะครับ
อ่าใช่ใช่
คือถ้าสังเกตในโรงเรียนก็ยังใช้
อ่าฮะ
paper จดอยู่ทุกอย่างเนี่ยมันยังใช้เวลา catch up พอสมควร
ใช้ชอล์กใช้อะไรอยู่ อ๋อ
ผมก็เลยเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นหนึ่งใน solution เนี่ยที่คนมองว่าเนี่ยเราเป็น
อืม ครับ
edutech จริงๆ
อ่าฮะ
education และเทคโนโลยีรวมกันได้เนี่ย
ครับอืม
อันนี้ผมเชื่อว่าเราประสบความสำเร็จพอ
นั่นคือเป้าหมายที่อยู่ระยะไกลมากเลย
ครับ
การใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาเรียกว่า EdTech เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ edtech แบบจริงๆนะครับ
แบบจริงๆเลยใช่ไหมคือให้มันเป็นที่เรียกว่า
ครับ
real technology จริงๆวันต่อไปนี้เราจะอยู่ที่ไหนอะไรยังก็แล้วแต่โครงสร้างพื้นฐานบริการขั้นพื้นฐานแล้วก็บริการของ
ครับผม ครับผม
Snap App เนี่ย
ครับผม
มันจะมาเติมเต็มซึ่งกันและกัน
ครับ
โอ้ ครับฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับนี่ถ้าถอยเวลาอายุนี้กลับไปได้เนี่ยอยากใช้แอปนี้เหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้อายุเกินหมดสิทธิ์ใช้นะครับแต่อาจจะขอแนะแนวแนะนำก็ได้นะฮะนี่เป็นหนึ่งสตาร์ทอัพของคนไทยที่กำลังจะวางตัวเองและโมเดลนี้ไปไกลกว่าที่หลายคนคิดเอาไว้นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณชวัล เจียรวนนท์นะครับหรือว่าคุณริชชี่ CEO ของ Snapask Thailand ในรายการ BTimes ด้วยนะครับขอบคุณครับริชชี่ครับสวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือ BTimes ครับติดตามกันได้ใหม่นะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ